สวัสดีครับ วันนี้ Esan Thailand พามาชมผักสลัดงามๆครับ ไปชมกันครับ ครับ Green Cos Red Cos ของเราครับ ต้นขนาดนี้ ก็ปลูกพอได้ครับ พอได้ไม่สวยมาก แต่ไม่รู้ว่าต้นขนาดนี้ เก็บกินเก็บแจกได้หรือยังครับ <laughs> ปลูกได้ แต่ไม่รู้ว่าต้องสมบูรณ์ขนาดไหน ถึงค่อยเก็บกิน เก็บแจก เรื่องขายเอาไว้ทีหลังครับ ครับ ต้องโตขนาดไหนครับ หรือว่าต้องให้โตกว่านี้หน่อย ยังไงก็บอกมานะเว้ยนะครับ นี่ครับสำหรับมือใหม่ครับ ปลูกได้แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับ ดีใจแล้วครับ ถือว่าได้พอสมควรครับ นี่ครับ อยากรู้ว่าพอกินหรือยังครับ พอกิน พอแจกได้หรือยัง